สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ชมบรรยากาศยามเย็นหลังฝนตกนะคะ บ้านแม่บัว กับแม่น้ำแห่งนี้แม่น้ำยามค่ะ หลังจากแข่งเรือเสร็จแล้ว แข่งเรือไหลเรือไฟเสร็จแล้วก็เรือทิ้งไว้แต่แม่น้ำแบบนี้แหละค่ะ ให้ผู้คนนี่มาหาปลานะคะ มาหย่อนเบ็ดก็ได้ค่ะ มาหาปลามาหย่อนเบ็ด เบ็ดฝรั่งค่ะ เป็นบรรยากาศยามเย็น ไปถึงนู่นก็จะโค้งงอไปทางซ้าย โค้งไปเรื่อยๆ จนสุดหมู่บ้านของแม่บัว แม่น้ำแห่งนี้ก็จะไหลไปลงสู่แม่น้ำโขงค่ะ คดเคี้ยวคดงอรอบหมู่บ้าน ชาวบ้านก็หาปลากันจ้า ที่ตลาดที่แม่บัวไปเลาะนั่นแหละค่ะ หาขึ้นจากแม่น้ำแห่งนี้นะคะ แล้วก็ไปขายกันที่ตลาดชุมชนยามเย็น เป็นคุ้ม เป็นคุ้ม คุ้มใครคุ้มมัน หาปลามาขายกันค่ะ แล้วแต่วิธีใครจะหาได้แบบไหน ดักลอบ ดักไซ ใส่ตะข่าย ใส่ยกยอ มีหมดค่ะ มีหมดทุกรูปแบบ นี่นะคะ ลำน้ำบ้านแม่บัว พา FC มาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ